วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ประจำวันพุธ ใช่ วันนี้เรามาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Mega Max นะฮะเมสหรือเปล่าไม่รู้ เวลไม่มี ไม่มีเวลาที่จะเสียแล้วประกอบ มาประกอบ Mega Mask ตัวแรกกันเถอะนะฮะ อันนี้เหรอ กดตรงนี้ โอ้ นี่มัน ขาหุ่นยนต์ เซลซี นี่หน้าหุ่นยนต์อาวุธด้วยอาวุธ ติดตั้ง ติดตั้ง ทดสอบ มาดูทดสอบกันนะ อืมเราสามารถไปยิงกับคนได้เหรอว้าว เออ ขยับได้ไหม เกมซ่อมแซม คืออะไร เกมซ่อมแซมคืออะไร เยี่ยมตอนนี้ถึงเวลาแล้วสำหรับการต่อสู้จริง ตาซิมปุ่ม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  ยิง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 โป่งประปโป่ง ก็ยิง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 หุ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อมีคนอยู่บนรุนตัวเราด้วย บนยิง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  ยิงไปยิงไปยิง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 แล้วก็โป้งโป้งแล้วก็ยิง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 แล้วก็ยิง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 เอามันมีที่ออกเลยดิ เออออก ออก โอเคแล้วให้เรากดตี battle โอ้โซเลยอ่ะ battle อ่ะ battle royale เริ่มเลย น้องดูอะไรน่ากลัวก็ไม่รู้ เนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มมาอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวรอก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังวะยังไม่ครบอีกอ่ะครบแล้ว เออเราจะไปที่ไหนเรา อาจจะสายเกินไปดูเหมือนว่าพวกเขาก็เขาได้สร้างนักบินอวกาศแล้วเราทำลายมันก่อนที่จะได้ พลัง ต้องทำลายมันเดี๋ยวก่อน อยู่นั่นเหรอ ไม่ได้เห็นหน้ามันเลย จริงๆใช่ไหม ต้องไปทำลายมันจริงๆใช่ไหม บินอวกาศอยู่นู่น เพิ่มความเร็วการเคลื่อนไหว นี่นี่ไงมันอยู่นี่โป้ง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 โอ้มันยิงเรามันยิงมันเยอะมากเยอะโป้ง ยิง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  ยิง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 เออพอแล้วยิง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 เออ อยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่นู่นมันอยู่นู่น ยิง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 อันนู้นอันนู้นยิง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 โอ้เลือดเยอะเยอะเลือดเยอะเออยิงตายไปเลย ไอ้นี่มาแล้ว ยิงมันไปเลยอ่ะ ยิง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  โอ้มันลุมโดนลุม ยิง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  แล้วก็ไอ้นี่โอ้ยิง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 เออ ไป ไม่มีเวลาว่างเล่นในแท็บเล็ตเลยแท็บเล็ตน้องเล่นอยู่ จริงๆเล่นในแท็บเล็ตน่าจะ แหละน่าจะดีกว่านี้เพราะมันไม่แหลกนะทุกคน มันอยู่ไหนอะ อยู่ในนี้เหรอ หิวเลือดแบบ โอ้ยมันมาแล้ว ทางนี้ใช่ไหม มาแล้วไอ้นั่น มันมาแล้วจิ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 ้วแล้วก็จิ้ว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  ไอ้นู่นมันมาแล้ว ยิงมันไปก่อน เอ้ย เอ้ยนี่มันแอบซ่อนอยู่ ไม่รอดหรอก แอบก็ไม่รอด เพราะเราคือมีตา คาดาโอะยังไงล่ะไอ้นี่มันตัวใหญ่ มันมาแล้ว เขาจะมันใช้ความเร็วแสงวิ่งมาใกล้เรา โอ้ย ยิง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 แล้วก็ยิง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 โอเค มันอยู่ตรงนู้นอีกโอ้ย ทางนู้นใช่ไหมโอเค ไปไปไปมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันหันมาแล้วยิงยิงยิงไปเลยยิงไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรเลย ต้องสนใจยิงไปเลยยิงไปเลย เลือดเราเยอะเลือดเราเยอะ ไปวิ่ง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  โอ้ยตัวนั้นมันต้องเลือดเยอะมากแน่ๆมันมาแล้วไอ้บอสเอียบอสตาย ใช่บอสหรือเปล่ายังไม่รู้เลย อยู่ทางไหนวะเนี่ย ต้องมันกรอบหรือว่ายังไง เอาชนะไททันอะไรวะเนี่ย มันชื่อไททันเหรอเนี่ย เพิ่มความเร็วสักหน่อย ไททันอยู่ไหนล่ะ ไททันอยู่ไหน ไททันอยู่ไหนคน ไหนแล้วไททันเรายังหาไททันไม่เจอเลย auto เลย ปิดการยิงอัตโนมัติปิดปิดเปิดเปิดเปิด ทำไงดีหาตัวไททันไม่เจอเดี๋ยวขอเวลาหาก่อนนะเดี๋ยวตั้งนานกว่าจะเจอมันอยู่นี่นี่เอง มาวิ่งเข้าพุ่งใส่เลย ยิงมันตุ้มตุ้มยิงมันยิงมันยิง ยิงหิวเลือดไปเลยยิง เฮ้ย ยิงมันไปยิงมันไป คนที่คอยไปแสง แล้วก็ยิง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  อย่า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 เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย ยิงมัน ยิงมันเลยยิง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  ยิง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 โอ้โหขอเวลาสู้บอสก่อนแล้วกันนะ ยิงไปเลย โอ้ย auto ยิงไม่ได้ auto ยิงมันมันไม่รู้จะเอาชนะมันยังไง ไม่รู้จะเอาชนะมันยังไงนะทุกคน มันเลือดไปลดเลยอะทุกคนนี้อยู่นี่นี่ไม่แมปใหม่แล้วมันชื่อว่าแมป Find the Huggy นี่ มันเจอป๊อปปี้แล้ว มันคือป๊อปปี้เหรอ เราไม่รู้นะ ตัวนี้เราเจอป๊อปปี้แล้วตัวนี้ เราไปหากันเลยดีกว่านะวิ่งไป วิ่ง ไม่กดวิ่งไม่ได้อะต้องเติมเหรอ เนี่ย ได้ชิวได้ด้วย ชิว ต้อง เข้ากลุ่มอีก เดินปกติก็ได้ เฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง
นี่ไง มันมีลำโพงด้วยเนี่ยรีบหาก็หายเถอะอะมันจะดู จี พี เอส เพื่อไม่ใช่เหรอ ลักกี้พอเธอเห็นจุดแดงๆนี่ไหมอ่ะมันบอกว่าอยู่แถวๆนี้
นี่มันคาวบอยหรือเปล่า มันคือ คุณพบดาบเมือง ดาบหมวกโจรสลัดป๊อปปี้แล้ว มันไม่ได้ชื่อป๊อปปี้หรือเปล่ามันชื่อว่าฮักกี้นะ มันเป็นฮักกี้แต่เขาเขียน คุณพบเวอร์ชัน ภาษาฝรั่งป๊อปปี้ ป๊อปปี้ก็ป๊อปปี้อะ บ้านหลังนี้แปลกกว่าเพื่อนเลยเนาะ มันแปลกทุกหลังอะ บางหลังเหมือนฟอปป้า เออ Find the Huggy map สามนะทุกคน แมปที่สาม อันนี้แมปที่สามเดี๋ยวก็ลองเล่นแบบที่หนึ่งด้วยว่า ยังไม่อะ วันนี้คลิปประจำวันพุธ แต่มันปีนไม่ได้แล้วมันใกล้จะจบคลิปแล้วด้วยประเด็นอะ จบคลิปในแบบนี้ดีกว่า จบคลิปบนหลังคา วันนี้มีฮักกี้ไหม ผมมาหาฮักกี้ ฮักกี้อยู่ไหน ไม่มี โอเค ใกล้จบคลิปแล้ว ไปจบคลิปบนหลังคาบ้านไป ถึงที่ปิดคลิปแล้ว วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เรามี เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนนะ นี่เราขอจบไปเพียงเท่านี้ เพราะว่าตอนนี้ เราจะต้อง ปิดคลิปไป ขอลงใหม่วันพุธที่หลังแล้วกันนะ ตอนนี้ใกล้สิบเอ็ดแล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ